เทศกาล Future Star Team 2 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้จะมีตัวอะไรมาใหม่บ้าง รวมถึง quest มากมาย Evolution ในวันนี้ SBC เดี๋ยวพาไปดูให้ครบทั้งหมดเลยนะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆหรือจะกดหัวใจมารัวๆเนี่ยก็จะเยี่ยมเลย เดี๋ยวไปดูการ์ดที่จะมาในวันนี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ นี่เอโต้สัต94 การินชา 94 ลิโอเฟอร์ดินานด์ 92 แบดลี่บาโคล่าอามัดดิอาโล อูหลุยฟิโก้ จาวเนเวส นะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดเนสตาเปาคูบาซี่ ปีเตอร์เช็ค เคอร์เคช อูน่าสนใจ โดยเฉพาะซามูเอลเอโต้ 94 เลยเหรอ เป็นตัว top promo เลยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ เพราะว่าเอโต้ตัว base อะสัตว์แค่ 89 เองปกติมันไม่ได้เอาตัวแบบ 89 มาเป็นตัว top อะนึกออกใช่ไหมโยฮันคัพคือ 93 เป็น 96 ใช่ไหม แต่ว่าเอโต้เนี่ยแซงทางโค้งมาเลยอะจริงๆ ถือว่า boost ให้เยอะมากๆเลยนะ น่าจะเป็นการ์ดซามูเอลเอโต้ตัวหนึ่งที่ตึงที่สุดในภาคนี้เลยแหละ และหลาย ๆ ภาคด้วยผมไม่ค่อยเห็นการ์ดเอโต้ตึงเร็วขนาดนี้นะ อย่างปีที่แล้วรู้สึกว่าจะมาก็ตอนแบบท้ายๆเลยนะครับโอ้น่าสนใจจริงๆอ่ะ เดี๋ยวประมาณนี้นะสำหรับการ์ดเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีใน FUTBIN นะมาดู SBC กันก่อนเลย อย่างแรกเลยก็จะมี 88 Campaign Mix นะครับ อย่าลืมมาทำกันนะ แล้วก็เป็น 1 ใน 3 นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการ์ด promo Thunderstruck Ultimate Succession Globetrotter Winter Wildcard แล้วก็ Numero FUT นะครับ ไม่มีไอคอนฮีโร่เหมือนเดิม 2 squad นะครับ ก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะ 85 2 อันก็ค่อนข้างถูกด้วย แล้วก็ลุ้นตัวดีๆได้เยอะเลยนะครับ ส่วนนักเตะการ์ด SBC ประจำ week นี้ก็คืออันเดเปียโลนี่เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ข่าวอะไรมาก่อนเลยไม่ได้ตาม skill 5 weak 4 5 ฟุต 10 ลง CDM ได้ซะด้วย ว้าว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 พอดีตอนนี้ผมอ่ะเป็นคนที่ตอนนี้เล่นแผนมี CDM 2 ตัวเลย ถ้าได้ตัวกองกลางที่ลง CDM ได้เนี่ยก็จะเยี่ยมกว่าเวลาพวกใช้ซีดานอาบิลี่อะไรเงี้ยมันลงไม่ได้นะครับ น่าจะเป็น box to box ที่ดีมากๆแน่นอนเลยนะครับเนี่ย แล้วค่า defense มันก็ boost มาโอเคแล้วด้วยไง ไม่มีตะกี้ตะกาเสียดายถ้ามีตะกี้ตะกาอันนึงผมจะชอบกว่านี้อีกนะแต่ส่งทะลุช่องปิงอะไรก็มีแล้วก็เล่นลูกเตะมุมลูกฟรีคิกให้เพื่อนๆได้แบบยาวๆอีกนานนะครับพร้อมกับความเท่แบบสุดขีด Flair first touch pace proven quick first step ไม่มีค่าสแตมลดน้อยนะ ลง CDM มี holding มี deep line ลง CM มี deep line มี holding เหมือนกัน แต่ box to box plus plus ไม่มีนะครับ ก็ถ้าเล่น CM ปกติคงต้องตั้งเป็น holding ไปเลย แต่ถ้าลง CDM ก็ตั้ง deep line กับ holding ได้ 2 อัน นะครับ ก็จะข้อเสียก็คือตัวจะเล็กนิดนึง แต่ผมคิดว่าก็คงเป็นทรงๆ เหมือนชาบี้เฮอร์นันเดสตัว ทีวานั่นแหละนะครับ ที่มันก็แบบเล่นได้สบายไอ้ตัววินเทอร์แต่เปโลตัวนี้น่าจะโหดกว่านะจะได้ถ้ามันเป็น Invisible ทองกับติกิตะกะผมจะชอบกว่านี้นะ แต่ squad ก็ไม่ค่อยแพงมากนะเพื่อนๆพาไปเล่นกันได้เลยนะเอาตัว loan ไปลองก็ได้ อย่างต่อมาก็เป็น hero icon พวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ mix hero mix icon ทำได้เหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็จะมี 85 double นะครับ 85คูณ2มาให้ทำด้วย อันนี้ใช้ squad 82 83 ไม่เอา inform นะอย่าลืมไปทำกันนะวันละ 3 ครั้ง แล้วก็จะมี เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อย่างพวกเมสันเมาส์อะไรพวกนี้มาหลายวันแล้วเนาะอีกก็เรามาไล่ๆ unlock กันได้อยู่นะหลาย ๆ ตัวนะครับ พวกแก๊ง TY Dimension ก็ยังอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ อู้ มอร์แกนโรเจอร์ Finesse Shot ทอ technical อีกตัวหนึ่ง ping กับ finesse shot ว้าว รูปมันเท่กันไปป่ะ แต่ถ้าหน้าการ์ตูนผมไม่ทำอ่ะ แต่ถ้าหน้าเหมือนเนี่ยเจอกันแน่ อุ้ยน่าสนใจมาก เดี๋ยวให้ดูขอดู stat กับเพื่อนๆในงานก่อนนะครับ ตัวปีกซ้ายลง CAM ปีกซ้าย LM ปีกซ้าย LW Finesse Shot Technical Skill 4 Weak 4อ่ะก็เอาไปเล่นปีกซ้ายตัดปั่นได้แหละ แต่ลง CAM ก็เล่นได้นะ มีส่งทะลุช่องเงินอยู่เหมือนกัน Quick Relentless Pace Pro Wolf เทรดบึ้มเลยอ่ะ จริง ลง CAM มี Playmaker Plus Plus ให้ตั้งด้วยซึ่งเป็นอันที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ลงทางซ้ายก็มี Inside ธรรมดาให้ตั้งก็ตั้งได้อยู่นะครับ4 4 6 ฟุต 2นะน้องมัน6ฟุต2เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะตัวนี้น่าสนใจนะตัวปีกผมแอบชอบตัวนี้มากกว่านิดนึงนะส่วนอีกเวอร์หนึ่งจะเป็นเวอร์เล่นกองหน้ากับกลางรุกนะครับ แล้วก็ เป็น ping pass แทน ตัวนี้จะได้เป็น skill 5ยัง skill 4 weak 4เหมือนกันขาขวาเหมือนเดิมหมดเลยแค่แต่ไส้ในไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าจะเอามาเล่นกองหน้าก็เอาเวอร์นี้ ถ้าจะเอามาเล่นปีกก็เอาเวอร์แรกนะครับ แต่ไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นยังไงผมก็ไม่ได้เล่นการน้องไม่เหมือนกัน แต่มีคนนะครับไปอีโวกันเยอะตอนที่เอาตัวทองไปอีโวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะเพื่อนๆแต่ผมแอบชอบตัวซ้ายมากกว่านะ แต่คือถ้าเล่นกองหน้าก็ต้องเอาเวอร์นี่แหละ ก็จะติดแค่ว่ามันไม่ได้skill move หรือ weak foot 5ดาวเลยแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามันไม่น่าใช้ squad เยอะเพื่อนๆมือใหม่ก็ทำไปเลยได้เลยนะครับ 83 85 87 ผมว่ารับได้อยู่นะ ขึ้นอยู่ว่า ถ้าใครไม่ติดหน้าการ์ตูนก็ทำไปเถอะ เพราะว่า finesse shot ทองก็เป็น playstyle ที่โคตรโกงอยู่แล้วเพื่อนๆ ยังไงก็ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็พวกแก๊ง Daily Gold Silver Bronze ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วการ์ดมาใหม่อีกใบหนึ่งก็จะเป็นทางด้านพัทจัสตินไคเวิร์ดที่ได้ชนะรางวัล Player of the Month ล่าสุดเลยนะครับ ลง CAM กับปีกซ้ายได้ pace เปิด 95 โคตรเร็วเลยอะทุกคน ตัวนี้ก็เป็น Cheap Beast อีกแน่ ๆ เลยนะครับ ลงปีกซ้ายกลางรุกไม่น่าเหมาะเพราะไม่มี Incisive เลย คงเล่นปีกแหละสำหรับเพื่อนเริ่มต้นก็ดูน่าสนใจเลยนะครับ ลง LM แต่ได้ LW ลงไม่ได้นะ ต้องเป็นแผนที่ลง LM ธรรมดาอย่างเดียว แต่ผมว่าไปเล่น CAM ไม่มีส่งทะลุช่องเงินเล่นยากอะสำหรับผมนะ จ่ายบอลไม่โหดอ่ะ84 86 87 ก็จะราคาพอๆกับโรเจอร์ ถ้าเลือกผมทำโรเจอร์ก่อนดีกว่า โรเจอร์ดูแบบจะใช้งานได้แบบ สารพัดสิ่งมากกว่านะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะจอร์ดเบสวันเพอร์ซี่อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะที่มาจาก week ก่อน ก็ยัง craft ได้อยู่นะครับ ยังเล่นไหวอยู่หลาย ๆ ใบเลยนะครับ ค่อนข้างตึงมาก ๆ โอเค ต่อไปดู Objective กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมี quest มาให้ทำเพิ่มแล้วหรือยัง ซีซั่น5 Weekly Play ต้องย้ำอีกรอบนึงนะ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับเพื่อนๆ 5 week ติดต่อกัน ในนี้ให้ทำกรุ๊ปเสร็จจะได้แพ็ค 90 คูณ 4 การ์ดการันตี Future Star การ์ดเซตกูดแล้วก็ Fantasy FUT เลยนะ ถ้าเพื่อนๆขาดไปเยอะๆ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ อย่างละ 10 เกมนะ Squad Battle 10 เกม Division Rival 10 เกมนะครับทำประตูให้ได้เกมละ1ลูกนะครับรีทุกวันศุกร์ตอนตี 1นั่นเองนะครับ แล้วก็ quest Objective นี้มาเมื่อวานแล้วนะ เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เล่นโหมดละชนะโหมดละ 3 เกม เล่นให้จบ 8 เกม มีนักเตะบราซิลลงตัวจริง 2 ตัว แล้วก็ชนะ 6 เกมโหมดไหนก็ได้ทำ SBC 3 อัน แล้วก็ทำประตูให้ครบ 5 ลูกตั้งแต่ทีมชาติบราซิล แล้วก็ทำ daily เกมตรงเนี้ยเรื่อง Objective ให้เสร็จ 3 วันนะครับ ตรงนี้นะ ตรง Weekly Objective ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะผ่าน Quest XP นะ ในไลฟ์ Future Star Play 2 เพื่อนๆไปชนะ 1 เกมโหมดไหนก็ได้นะครับ แล้วทุกคนก็จะได้หลุยส์ฟิโก้ตัวเสร็จ91มา นี่ quest เหมือนซาบิอลองโซ week ที่แล้วเลยนะครับ ได้มาก็เอาไปทำ quest ต่อจะไปปั๊มกับเพื่อนก็ได้ถ้าไม่อยากเสียตัว loan เหมือนเดิมโอ้การ์ดโหดมากเลยอะเทคกับทิกสเตอร์นะครับ ได้ฟิโก้มาปุ๊บ เอาฟิโก้ลงตัวจริงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชนะให้ครบ 6 เกม เพื่อนๆจะได้ทางด้านเทอร์ลานคนนี้นะครับกองหน้าของแมนยูหญิง ที่มีfinesse shot ทองด้วยเนี่ยวันนี้เริ่มต้นใช้ได้ตัวนี้ปีที่แล้วเก่งอยู่นะ ผมจำได้การตอนปีที่แล้วมันน่าจะอยู่ไบรตันมั้งเพื่อนๆเล่นฟิโก้ชนะ 6 เกมเสร็จปุ๊บ ก็จะได้เทอร์ลานมา แล้วก็เอาเทอร์ลานกับฟิโก้เนี่ยลงตัวจริงพร้อมกัน แล้วเล่นให้จบ 6 เกมนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้แพ็กกลับมาอันนี้ผ่าน quest อันนึง ส่วน 2 อันสุดท้ายนี่ทำประตูให้ครบ 10 ลูกโหมดไหนโหมดไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆมีนักเตะการ์ด Future Star ลงตัวจริง 1 ตัว จะได้playstyle เพิ่ม long ball pass เพิ่มจิ้งจอกเงินกับ long ball นะให้กับนักเตะ stat ไม่เกิน 89 ก็จะเป็นเอามาใส่พวกกองหลังก็น่าจะแจ่มเลยนะครับ หรือกลางรับก็ได้ เออดีนะเนี่ยอันเนี้ยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นชนะ 8 เกมโหมดไหนก็ได้มี Future ลงตัวจริงหนึ่งตัว ซึ่งมันสามารถเริ่มทำได้เลยนะเพื่อนมีตัว Academy หรือตัวของ week ที่แล้วนะครับ อันนี้ชนะ 8 เกมก็จะได้playstyle เพิ่ม skill move เป็น 4 ดาวกับนักเตะ stat ไม่เกิน 89 แล้วก็group complete ได้เป็น 84คูณ3ด้วย อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ Academy นะ Academy อยู่นี่ นี่ Future Star Academy Scout Report นะครับ ชนะ 3 เกมโหมดไหนก็ได้มีนักเตะการ์ด Future Star ลงตัวจริง นับตัว Academy Evo ด้วยลงเป็นผู้เล่นตัวจริงเนาะจะได้ EP 1 ใน 2 ให้เลือกระหว่างเพิ่ม skill move เป็น 5 ดาว หรือเพิ่ม Weak Foot เป็น 5 ดาว ให้กับนักเตะการ์ด Future Star Academy นะครับเพื่อนๆ ก็ไปตัดสินใจกันดู ถ้าเล่นเป็นกองหน้าก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเล่นเป็นแบ็กก็ต้องเลือก skill อยู่แล้ว แต่ถ้าเล่นเป็นกลางผมจะเอา Weak Foot ถ้าเล่นเป็นปีก แล้วแต่ได้หมดกองหลังก็ต้องเอา weak foot อยู่แล้ว แบ็กซ้ายแบ็กขวาเอา skill กลางเอา weak foot ดีกว่า ถ้าเป็น CM นะ แต่ถ้า CAM skill 5 ได้ ส่วนปีกซ้ายปีกขวาอันนี้แล้วแต่ชอบไหนก็ได้ นะครับ แล้วกองหน้าก็เหมือนกันแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วพอเพื่อนๆทำ group complete เสร็จเพื่อนๆก็ได้ playstyle plus อันที่ 2 ไปใส่ให้กับการ์ด Future Star Academy ด้วยนะ แค่นี้เลยก็ได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น Daily Game เหมือนเดิม เล่นให้จบวันละ 3 เกม ผ่าน quest 6 วันติดนะครับ pack boost ทุกวันเหมือนเดิมเล่นให้ครบนะ group complete คือ 85คูณ2นะ ซึ่งก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็โหมดครับ อันนี้มีอยู่แล้วตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับ ใครอยากเล่นก็ไปลองเล่นดูใส่นักเตะการ์ด EVO 10 ตัวลงตัวจริงนะครับ ชนะให้ครบ 10 เกมนะครับ แล้วก็จะมีได้playstyle เงินเพิ่ม block rapid ให้กับนักเตะด้วยนะ อันนี้ดีนะ ผมเอาไปใส่ให้นักเตะในทีมเหมือนกันก็ค่อนข้างแจ่มเลย แล้วก็มีได้ low plus plus ตำแหน่งกองกลางตัวรุก rate ไม่เกิน 88 ด้วย อันนี้ก็ใส่ได้ไม่เกิน 88 เหมือนกันนะ 10 เกมกดสามเหลี่ยมไปแล้วเล่นได้เลยใส่การ์ดที่เป็นสีสีเขียวลงไปนะที่ EVO เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จก็ได้ หรือจะเอาการ์ดไปเคลือบเป็นสีม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็น cosmetic ก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือพวก playstyle ที่ 2 นะครับเขามีบอกมาแล้วว่าจะมีอะไรบ้าง ก็จะมี Trickster ทอง Tiki Taka First Touch Intercept แล้วก็ Trivela ให้เลือกนะครับถ้าเล่นเป็นกองหลังกลางรับตำแหน่งแบ็คเนี่ย ก็เลือก Intercept ดีสุดอยู่แล้ว Trickster สำหรับปีกกลางรุกได้ติกิตากะเหมาะเหมาะมาก ๆ เลยสำหรับ CM นะ ถ้า CM เนี่ยกับ CAM เนี่ยกลางไอ้ติกิตากะเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับ ส่วน First Touch ผมว่าเป็นอันที่ไม่ค่อยน่าเลือกนะ ไม่ได้เอฟเฟกเท่าไหร่ ส่วน Trivela เนี่ยก็เอาไว้เล่นสำหรับตัวเล่นปีกเล่นหน้า Trivela โอเคเลยกลางรุกก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะเพื่อนๆว่าจะเลือกอะไร ถ้าคิดไม่ออกก็ไปดูในคลิปที่ผมแนะนำไว้ล่าสุดแล้วผมแนะนำ combo ไว้ให้อยู่สำหรับนักเตะนะครับ มาครับเพื่อนๆมาดูการฟุตบินกันต่อเลยนะครับนำ promo มาโดยแบดลี่บาโคล่าจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ week ที่แล้วมีเอนดริกยามา week นี้บาโคล่าไปเลยนะครับ finesse shot ทองซะด้วย ตึงเลยนะเนี่ยน้อง <laughs> rapid ทอง finesse shot ทองเลยอ่ะทีนี้ role ดีๆ มีครบหมด สมกับการเป็นตัว top promo นะครับ ถ้าเคไม่ต้องใส่อะไรดีเดี๋ยวตัวนี้หูยโหดจริงๆ ใส่ finisher ได้ไหม ไม่เอาฮอกได้ Dead Eye ได้แล้วก็ Marksman ได้นะครับสามอันนี้แล้วกัน โหดมากเลยนะเนี่ย ลงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ แต่ถ้าทางขวาเนี่ยจะลงได้แต่ RW อย่างเดียว skill 5 weak 4นะครับ boost มาเยอะเลยอะจากตัวเก่านะครับ แต่ pace อะไรเงี้ยจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ อย่างละ 2 แต่ที่เหลือก็โดยรวมผมว่าโหดขึ้นเยอะเลยเพราะ playstyle ทองที่ดีมากๆนี่แหละ ตัวต่อมาก็จะเป็นอามัดเดียโลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ค่า defense แค่ 51 เพื่อนๆอย่าเอามันไปเล่นแบ็กนะ ถึงแม้อาโมริมอยากจะให้มันเล่นแบ็กก็อย่าไปเล่นตามเขานะ เพราะว่า defense 51 จริงนะครับมันอาจจะไม่แต่ชีวิตจริงแย่งบอลเก่งมากเลยเนาะมีอยู่เกมหนึ่งที่มันแย่งรัวๆอยู่สองสามลูกอะ เออแต่ค่า defense แค่นี้ได้ไงเนี่ยแล้วตัวนี้มันแย่งบอลเก่งนะเฮ้ย ตัวนี้ลงได้กลางรุกปีกขวา RM RW แล้วก็แบ็คขวานะครับ จะมีคนเอาไปเล่นแบงค์ไหมเนี่ย อย่าเลยนะเพื่อนๆ Defense 50 เล่นปีกแหละดีแล้วแต่ถามว่ากลางรุกเล่นได้ไหม ผมว่าน้องมันเล่นได้เพราะ Invisible ทองนี่แหละ แล้วก็ Weak Foot 5 ดาวอยู่แล้วด้วยน่าจะโอเคมากๆเลยนะครับ Playmaker Plus Plus ด้วยเพื่อนๆ ว้าว น่าสนใจจริงๆเลยนะเนี่ย ตัวนี้ต้องใส่ chem อะไรเนี่ย ถ้าเล่นเป็นกองกลางตัวรุก finisher โอ้โห finisher นี่ได้ diff 99เลยเพื่อนๆเล่นปีกเล่นกลางรุกโอเคเลยนะเนี่ย acceleration มัน 98 แล้วอะครับ Maestro ก็ใส่ได้เอา long pass เนี่ย แล้วก็เพิ่มตรง long shot ตรงนี้นะครับ ไม่มี finesse shot นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าสเนเวสจากปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ ถ้าใครชอบวิทินยาเนี่ย ตรงนี้อาจจะโหดกว่าวิทินยาแล้วก็ได้นะ skill 4 weak 4 ping pass pace proven CM Deep Line CDM Deep Line มี Holding มีทั้งสองตำแหน่งเช่นเดียวกันติกิตะกะ Invisible ping นี่คือแม่งมีทุกอันเลยนะที่ดีๆของกองกลางอะครบอยู่ที่มันหมดเลยนะครับก็ไม่แปลกใจที่ราคาตอนนี้คือแพงมหาศาลมาแล้วนะครับ แบบเรียบร้อยแบบไม่ต้องสืบนะครับพอใส่ chem Anchor ไปเนี่ยก็จะ perfect เลยไม่ว่าเพื่อนๆจะเอามาเล่นเป็น CDM หรือจะเป็น Box to Box ก็จัดให้ได้หมดนะครับ เพราะ trait ส่งมันครบอะครับ ขาดแค่ long ball เนี่ยที่ไม่มีที่เหลือก็มีหมดเลยนะครับซึ่ง ping เป็นอันที่ดีมากๆแล้วสำหรับการถ้าใครรู้ว่า ping แบบ R1X ไปก็แบบ คือแกะ pace ดีมาก ไม่ว่าจะ ground pass หรือติตะกะนี่คืออันที่ผมชอบที่สุดอยู่แล้วสามอันเนี้ยถ้ากลางมีสามอันนี้คือโคตร meta ตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆมากกว่าตัวที่เล่นเกมรับโหดอีกด้วยนะครับตัวนี้ไงก็ตึงมากๆแน่นอนใส่ chem Anchor แล้วไปเล่นได้เลยนะเพื่อนๆเอ้ยที่มันลงแบ็คได้ด้วยนะแต่อย่าเอาไปเล่นเลยนะเพื่อนๆแบ็คซ้ายอ่ะมันถนัดขาขวาด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นไคเซโดนะครับ นี่มันเป็นอะไรกับโมเสสไคเซโดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คนนี้skill move 5 ดาว weak foot 4 ดาว ขาขวา pace 96 quick step technical อู้ลงกลางรุกได้ซะด้วย กลางรุกอย่าไปเล่นเลยนะ ไม่มีส่งทะลุช่องเหมือนเดิมเลยนะครับ Technical Quick First Step ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเหรอ ใส่ chem อะไรดี ผมว่าเป็นผมเหรอ ผมใส่ Hog ก็ดีเหมือนกันนะ โอเคเลยเล่นปีกอะหรือจะเอา finisher ก็ยังได้เลย Hog finisher แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ ลงปีกซ้ายน่าจะโอเคมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเธอคนนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟาวเลอร์นะครับจากแมนซิตี้หญิงนะกองหน้ากลางรุกปีกซ้ายปีกขวา ลงได้หมดเลยสารพัดประโยชน์กันไปแล้ว ทีมชาติออสเตรเลีย skill 4 weak 5ติกิตะกะทอง finesse shot ทอง มี low shadow อ๋อตรงกองหน้าไม่มี low ดีแต่ low ดีๆจะไปอยู่ตรงปีกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็น่าจะโหดมากๆด้วยด้วยความที่สองเท้าอยู่แล้ว ตัดปั่นไปนี่ก็เรียบร้อยเลยนะเนี่ยบันเทิงมีทั้ง quick มีทั้ง rapid มีทั้ง trivela แม่งโคตรโหดแน่ๆเลยตัวเนี้ยเพื่อนๆ <laughs> แม่งตึงแน่ๆเลยอ่ะ ชัวร์เลยว่าโหดอ่ะ โคตร meta เลยนะเนี่ยเธอคนนี้บอกเลย ก็ใส่เป็น hunter ก็ได้เอา pace 99 หรือจะใส่ finisher เอา drib ตรงนี้ 99 เพิ่ม shoot ตรงนี้ก็ได้ finesse shot ทองกับปีกก็หายากนะ มันไม่ค่อยมีเลยจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นอันที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยแล้วมันสองเท้าด้วย แต่จริงๆเธอถนัดขาซ้ายนะ ถ้าลงทางขวาอาจจะสวยกว่า ไปต่อกันที่เปาคูบาซี่จากบาร์เซโลนาชายนะครับ ตัวนี้สูง 6 ฟุตนะ ไม่ได้สูงมาก แต่มีจิ้งจอกแล้วก็long ball มาพร้อมค่า dribbling 88 ซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับกองหลังนะครับ ซึ่งน่าจะลื่นสุดๆเลยเพื่อนๆทีนี้ในการจ็อกกี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีlong ball ด้วย weak foot 4ดาวนะครับ play style อื่นดีอยู่นะ มีครบเกือบหมดเลย น่าจะขาดอะไรบ้างอ่ะ defense ผมว่าน่าจะครบหมดแล้วนะมี6อันอ่ะ aerial slide booster intercept block jockey จิ้งจอกมีหมดเลยทุกอันเลยนะครับ น่าจะเก่งมากเลยนะเนี่ยแต่เคม anchor ไปเป็นไงอู้น่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าน้องมันค่า physical น้อยนะครับถ้าใส่ shadow ไปปุ๊บ เดี๋ยวมันจะชนไม่อยู่เกินนะครับ anchor อันเดียวเลย all day นะครับจิ้งจอกทองจิ้งกโนรัวนะครับคูอาซี่เป็น super sub ไหมวิ่งเร็วขนาดนี้ โอ้โห วิ่ง 97 เลยนะเนี่ย แต่เคม finisher แน่นอนนะตัวนี้ถ้าจะเล่นนะครับเฮ้ยผมว่าก็น่าเอาเป็น super sub ก็ได้เรื่องโย quick rapid วิ่งอย่างเดียวได้ไม่มี low มี low อยู่ตรงปีกปีกขวานี่ถือสวยเลยทางซ้ายเล่นยากนิดนึง ทางขวานี่จี๊ดๆเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวต่อมาก็จะเป็นอเล็กซานดาพราฟโลวิกจากบาเยิร์นมิวนิกตำแหน่ง CDM CM skill 4 weak 4 stat เกิน 86 ช่อง สูง 6 ฟุต 2 อู้ deep line มี holding มีทั้ง 2 ตำแหน่งนะครับ play style ก็ดีอีกนะครับที่กิตกะทอง the best เหมือนเดิม ping pass ก็มีlong ball ขาดแค่ invisible ตัวมันน่าจะใหญ่น่าจะชนอยู่ครับเพื่อนๆใช่พอเราใส่ anchor เป็นไงอู้ acceleration มันสูงนะ 97 เลยแล้วเนี่ย พอใส่ anchor ไปนี่ perfect เลยคงต้องเป็น anchor อันเดียวแหละใช่ผมว่าน่าจะเป็น move ที่ดีที่สุดแล้ว หรือเอา shadow ก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหน้าเหมือนไหมก็ลองไปเล่นกันดูนะเพื่อนๆน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นเคอร์เคชนะครับมิลอสเคอร์เคสจากบอลมาซึ่งปกติการน้องมันในเกมถือว่าดูดีมากๆเลยนะ เพราะมันวิ่งเร็วมากครับเพื่อนๆ อย่างตัวนี้ก็วิ่งตั้ง 93 เลยนะครับ แล้วก็มีslide jockey rapid นะครับ play style น้อยไปนิดนึงนะสำหรับผมแต่ว่ามี low ไหมล่ะ มี low full back plus plus ให้ตั้งและแบ็กซ้ายพรีเมียร์ลีกครับผมบอกเลยว่า ตอนเนี้ยแทบไม่มีตัวดีๆเลยนะ ถ้าแบบใครจะเอาตัวพรีเมียร์ลีกก็หาแทบไม่ได้เลยนะครับใช่ตัวนี้น่าดีสุดแล้วแหละณเวลานี้นะ ผมว่าน่าจะเข้า candidate ได้แหละรูปร่างก็ดีนะ ไม่ได้ตัวเล็กมาก5ฟุต11 ใส่เคม anchor ไปก็ตึงเลยอ่ะลองไปเล่นกันดูนะ anchor all day แน่นอนนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูซานอฟคนนี้เป็นกองหลังใหม่ของแมนซิตี้นะครับ สูง6ฟุต1นะ ขาขวา skill 3 weak 4 defender plus plus มี Play style ก็ดีมีครบเกือบทุกอันอีกแล้ว นี่น่าจะ 6 ช่องเลยมั้งเนี่ยนะจริงมีทุกอันเลยทุกอันครบทุกอันเลยอะ Intercept Jockey Block จิ้งจอก Aerial Quick Butcher จัดให้หมด นี่ก็โหดแต่นี่ใส่ Shadow ดีกว่า strength เยอะแล้ว ต่อไปก็จะเป็นมูริโรนะครับ คนนี้จะเป็นกองหลังของนอตติงแฮมฟอเรสนะครับ Slide กับ Butcher ก็ดีนะ Butcher ทองเป็นอันที่โคตรตึงของกองหลังอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าจะเอาไปเล่นเพื่อนๆก็ใส่ Chem Shadow ไปได้เลยนะ เพราะตัวนี้strength 94แล้ว ค่อนข้างสูงมากๆเลยครับ ถ้าดูแต่จากหน้าการ์ดอย่างเดียว ถือว่าโหดมากๆเลยนะเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นคาทาลิน่าโทมัสคอ คาทาโค คนนี้เป็นกองหลังของบาซ่าหญิงนะครับ อย่าไปใช้เลยนะเพื่อนๆ อย่าใช้เลยครับ ย่อยเถอะ ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะ ประตูผู้หญิงอ่ะ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นอันเดรซานตอสจากลีกเอิงนะเนี่ยซาบุกนะครับทีมนี้ มี EVC ที่กิตกะ ping long ball เทสส่งครบนะ 4 อันเลยนะครับ5ฟุต11 ลง CM Holding Box to Box ได้ CDM Holding มีstat สวยนะ 6 ช่องเลยเกินไป10หมดเลย ผมใส่ Shadow ดีกว่า ถ้าตัวนี้ติกิตะกะทองคือฝากบอลดีมาก ตัวนี้น่าจะเป็น chip beast ได้เลยนะเนี่ยสำหรับทีมลีกเอิงนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นชาลีเคสเวลนะครับ อยู่ทีมตูลูสลีกเอิงเหมือนกันนะครับ สูง6ฟุต3นะ aerial ทองด้วยน่าสนใจนะเพื่อนๆเริ่มต้นเอาไปเล่นกันได้นะครับ ใครเพิ่งเล่นก็ได้มาก็ไปลองเล่นดูใส่ Chem Shadow ก็โอเคนะ strength เยอะแล้ว ต่อมาก็จะเป็นเอลคานูสครับคนนี้เป็นกองกลางตัวรุกของเลสเตอร์ซิตี้นะ ลงปีกได้ด้วย skill 4 weak 4 playmaker มีทางซ้ายมี inside นะครับ ส่งมาดูช่อง ping long ball นี่เหมาะให้เล่นกลางรุกไหมตัวนี้แต่ pace น้อยเนาะได้เล่นเฉพาะเพื่อนๆเริ่มต้นจริงๆอะครับ เริ่มต้นอย่างเดียวเลยแล้วก็ใส่ Chem Hunter เล่นได้ โทมัสคนนี้เป็นแบ็กซ้ายของแอสตันวิลล่าหญิง ซึ่งก็ไม่ค่อยน่าใช้เหมือนเดิม ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆเนาะ แบ็กผู้หญิงก็ไม่อย่าเพิ่งเลยดีกว่านะครับ ย่อยดีกว่าตัวนี้นะเพื่อนๆสำหรับใบนี้นะสูง5ฟุต7เอง โอเค หมดแล้วต่อไปก็จะเป็นไอคอนนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 7 ใบนะ มาดูกันเลยนำทีมมาโดยซามูเอลเอโต้ Quick First Step Power Shot นะครับ ซึ่งนี่เหมือนที่ผมบอกเพื่อนๆตอนต้นคลิปบอกว่ามัน boost เยอะจริงครับ มันเพิ่มมาตั้ง 5 stat เลยนะทุกคน แล้วไซส์ในก็คือแบบเพิ่มมาโคตรเยอะ Weak Foot 5 ดาวแล้วด้วย Quick Step มีอยู่แล้วได้ Power Shot เพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับ Perfect Striker เลยน่าจะอยู่ในความเก่งที่ใกล้เคียงกับอูเซบิโอได้ยังอูเซบิโอตัวท็อปอะผมว่าน่าจะสูสีแล้วนะ จริงกับอองรีอย่างเงี้ยอองรีตัว 93 อะแต่ Chem Engine น่าจะเป็น move ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเอโต้นะ เพราะว่าชุดมันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ drift กับ agi ตรงนี้มันยังไม่เต็มนะครับเพื่อนๆกองหน้าตำแหน่งเดียวนะ ปีกอย่าไปเล่นเลยนะเพื่อนๆไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นนะครับใส่ advance แล้วก็ยิงไปเหอะเพื่อนๆยังไงก็เข้า ชัวร์เลยไซกงไซก้อย power shot finesse shot ได้ทุกรูปแบบนะครับแอนิเมชันดีมากๆในเกมนะครับ ส่งทะลุช่องให้วิ่งมันแน่นอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น มาเน่การินชาเจ้าน้อยการินชานะครับ การแรกของนาการินชาในปีนี้เลยนะครับ สุดยอดนักเตะเลยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดการินชาเนี่ย ไม่ไปติดเหล้าติดเที่ยวซะก่อนนะ บอกเลยว่า จะอยู่ในเลเวลกับเปเล่เลยก็ได้นะ การินชานี่มาก่อนเปเล่นะเพื่อนๆคนไหนเคยไปดูซีรีส์เปเล่บอลโลกปี 962อะที่เปเล่คว้าแชมป์ครั้งที่2นะครับ ตอนนั้นเปเล่เจ็บการินชาแบกทีมคว้าแชมป์บอลโลกสมัยที่2เลยนะ ของบราซิลอ่ะ เก่งมากนะ มีสนามที่ทีมชาติที่ประเทศบราซิลมีสนามชื่อมาเน่การินชา stadium ด้วยนะเพื่อนๆ สุดยอดเลยนะ เลี้ยงว่าเหมือนอยู่บนเมฆไง เลี้ยงเหมือนอยู่บนเมฆจริงเทคนิคในลื่นที่สุดในเกมแล้ว จับบอลไม่มีลั่นนิ่งกริบ เลี้ยงไม่มีบอลกระดกกระดากเลยเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ boost มาเยอะน่าจะโอเคแล้วแหละ เพราะว่าตัวเก่า pace ไม่ถึง8ไม่ถึง 90 ไง ตัวนี้ก็ได้ boost มาประมาณอย่างละ2ถึง3 stat ละ rapid ทองเพิ่มมาด้วยก็น่าจะช่วยได้เลยทีนี้ skill 5อยู่แล้วด้วยนะครับ ตัวเล็กนิดนึงนะ perfect แน่นอนนะครับ แล้วก็ใส่ chem เป็น Hog หรือจะเอา Hunter เอา pace 99 เลยก็ได้นะครับ 2 chem นี้ แล้วก็ค่า diff เนี่ยไม่ต้องเพิ่มอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันลื่นในเครื่องหมายการค้าอยู่แล้ว AGI balance คือแบบได้เลยทันที <laughs> smooth สุดๆนะครับ ลงปีกขวาตำแหน่งเดียวนะทั้งสองฝั่งเลย ตั้ง role เป็น Inside Forward นะ เพื่อนๆจะเป็น move ที่ดีที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นริโอเฟอร์ดินานกันเลยนะครับ จริงๆมีรูปเท่ๆด้วยนะ มันยังไม่ขึ้นนะครับ ปกติก็ตึงอยู่แล้วนะริโอตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยเพิ่มมาเยอะมากนะ4 stat ไส้ในก็คือแบบบวกขึ้นมาแบบชุดใหญ่นะครับ บอกเลยว่า top tier แน่นอนนะ แล้วนักแข่งน่าจะเอาไปใช้กันเยอะเพราะว่าจิ้งจอก aerial เนี่ยเป็นอันที่โคตรโกงอยู่แล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ Butcher เนี่ยก็มี ก็แทบครบทุกอันเหมือนกันนะครับ ขาดแค่บล็อกมั้ง น่าจะขาดแค่บล็อกนะครับ รูปร่างก็ดีอยู่แล้วด้วยในเกมก็ถัก dreadlock มาโคตรเท่เลย แต่ไม่รู้ว่าไอ้นี่ตัวในเกมจะเป็นหัวโล้นหรือเปล่า ผมแอบชอบตัวหัวโล้นมากกว่านะเท่ เพราะผมทันดูตอนสมัยหัวโล้นแล้วไง ไอตอนถัก dreadlock นี่ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มาแมนยูอ่ะเพื่อนๆ ตอนอยู่ลีดส์อะ <laughs> ได้มาต้องใส่ chem shadow อยู่แล้วนะครับริโอนี่100%เลยนะว่า shadow นะ แล้วก็ enjoy ได้เลยกับค่า defense 98 นะเพื่อนๆ <laughs> โคตรโหดเลยอ่ะตัวเนี้ยบอกเลยว่าใช้กันอีกนานเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบน่าได้มากที่สุดใน Future Icon แล้วนะครับ มากกว่าพวกการินชาอะไรพวกนั้นนี่รู้เลยว่าใช้ได้อีกนานมากๆกองหลังนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นอลันเชียเลอร์นะครับ มีการ์ดที่ดูน่าสนใจให้นะเชียเลอร์ให้เหมาะสมกับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตลอดกาลหน่อยซิว่าแบบมันต้องเก่งขนาดไหน จริงๆ มันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่การ์ดแบบ stat ตัว base มันเอามาไม่ให้ใครเล่นเลยอ่ะกะไม่ให้เพื่อนๆ enjoy กับอลันเชียเลอร์เลย ตัวนี้ใคร boost มาให้รู้สึกดีหน่อย ซึ่งมันก็เคยมีก่อนหน้านี้มันก็เคยมีตัวแบบที่ boost มาแบบเนี้ย อย่างเนี่ยตอน FUT Birthday เชลเลอร์ปี 23 เนี่ยมันก็พอแบบพอเล่นได้บ้างเพราะมัน boost มาเยอะ ซึ่งตัวนี้ก็เข้าข่ายแล้วว่าต้องเป็นตัวที่ใช้ได้แน่นอนนะครับ โดย finesse shot aerial แล้วก็ความอืดเนี่ยก็คงจะหายไปเยอะแล้ว แต่ก็ยังไม่ลื่นเหมือนเดิม แต่ว่าด้วยความที่ finesse shot ทองมาอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็น่าจะ happy ได้แล้วนะครับจากการใส่ engine ไปแล้วก็เอาไปเล่นนะครับเพื่อนๆน่าจะยิงเข้าแบบ auto ไปเลยบอกเลยว่าคมมากๆแน่นอนใช่แต่จะไม่มี trait quick rapid นิดนึงนะก็คงจะเป็นเหมือน RVP ตอนที่ผมเล่นอ่ะก็อาจจะต้องวิ่งน้อยๆนิดนึงจับแล้วก็ R1 สี่เหลี่ยมไปทุกมุมนั่นแหละได้หมด ไม่ใช่ตัวย่อยแน่นอนนะสำหรับอลันเชเลอร์ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น เนสตานะครับ เนสตา boost เยอะไหมเหรอ โอเคเลยนะ เพิ่มโอเคอยู่ครับ Defense Physical Shoot Pass เพิ่มน้อยนิดนึงแต่ pace กับ drib เยอะนะครับ เพิ่ม Weak Foot Skill Move ขึ้นมาด้วยนะครับ play style ปกติดีเนสตามีการมาก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะปกติมันก็จะมีปัญหาว่ามันช้าไปหน่อยนั่นแหละ แต่พอ boost มาเยอะๆแบบนี้ค่า dribbling มันก็ไม่ได้ต่ำแล้วครับ pace ก็ไม่ได้ต่ำแล้วก็เลยกลายเป็นตัวที่ดีมากๆในกองหลังไอคอนแบบมันคล้ายๆกับเอโร่ตอนนั้นนะครับ ที่เพื่อนๆเจอเอโร่ใช่ไหมตัวนี้ก็คงเป็น feel นั้นแบบไม่ได้แพงมาก ผมรู้สึกว่าผมชอบเนต้ามากกว่าบ๊อบบี้มัวมากกว่าตัวที่มันตัวเล็กอะไอคานาวาโรอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าทรงๆนี้จะเล่นแล้วแบบโอเคมากกว่าด้วยรูปร่างของกองหลังนะครับว่าใส่ Chem Shadow ไปก็สบายใจได้เลยนะครับเพราะสีเงินก็ดีนะเนี่ยมีหมดเลย น่าจะขาดอะไรแม่จะไม่ขาดอะไรเลยครับ น่าจะครบ 6 ช่องเลยสำหรับ defense นะครับ ทุกวันนี้มันดูยากนิดนึงนะในเว็บฟุตบินเพราะว่ามันโชว์แต่อันที่มีไงก็เลยแบบเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นว่าแบบมันมีครบไหมอะไรเงี้ยผมชายตาดูผมว่าครบนะ น่าจะครบเลยทุกอันเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ stat 90เป็นยังไงล่ะอู้ดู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 คิงแฟรงค์นี่เพิ่มมาเยอะขนาดไหนเพื่อนๆ pace กับ defense นี่เป็น 10 เลยนะที่ boost ขึ้นมาถึงแม้ stat จะขึ้นแค่ 3 นะครับ แต่เทียบกับตัว 86 ที่เคยเอามาเป็น SBC ก็ยังบวกอีกเยอะมากๆครับเพื่อนๆ แต่ไม่ได้skill move 5ไม่ใช่ weak foot 5ดาวนะยัง 4-4 อยู่ ส่งทะลุช่องทอง power shot ทอง นี่ก็ยิ่งเยี่ยมเลยนะ ให้จ่ายบอลดีขึ้นนะครับ ลง CDM มี deep line ด้วยนะ อุ้ย perfect สำหรับผมเลยเนี่ย ผมไม่ติดเลยนะ ผมได้ตัวนี้มาแล้วลงเป็นแบบกองกลางตั้ง holding หรือจะตั้งเป็นเล่น box to box ก็ได้ deep line ให้ผมก็ได้ในแผนที่มีกลางรับนะครับใส่ Chem Shadow ไปเลยสำหรับแลมพาร์ดน่าจะเป็น move ที่ดีที่สุดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับปีเตอร์เช็ค stat 9 89 นะครับเพิ่มน้อยนะปีเตอร์เช็คเป็นตัวที่บวกน้อยมากเลยนะ ที่มาใน promo นี้นะครับ6ฟุต5นะเอ้ยอาจจะโอเคแล้วจริงๆ ปกติอ่ะการนะเช็คมันชอบ boost เยอะอย่างปีที่แล้วตอนที่เป็นตัวเวอร์นี้มา กลายเป็นตัวที่นักแข่งใช้กันเยอะมากเพื่อนๆ แต่พอเป็นเพิ่มมาเป็น 89 นี่ก็อาจจะยังไม่ได้ตึงมากเท่าไหร่ แต่ก็เป็นตัวที่เพื่อนๆเอาไปเล่นได้แน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับคาซิยาสผมว่าอาจจะดีกว่าแล้วก็ได้นะครับ ด้วยรูปร่างนะ แต่คาซิยาก็เหนียวนะผมใช้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าพูดถึงเฉยๆว่าน่าจะดูดีเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเทศกาล Future Star Team 2 เดี๋ยวคงจะมี EVO มาให้ EVO การ Evolution ขึ้นเป็น 92 เนาะตอนนี้ก็ไปทำ quest กันก่อนนะเพิ่ม Play Style Plus อันที่2 Skill Move Weak Foot ก็ไปตัดสินใจกันดูแล้วเดี๋ยว SBC ก็คงมีมาให้ไล่ทำเหมือนเดิมยังไงก็อย่าลืม grinding กันให้เต็มที่แล้วก็เปิดแพ็คทุกซองที่ได้ลุ้นการในช่วง promo นี้เนาะอาจจะดูแบบเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบอย่างผมก็ไม่ได้เต็ม 10 มากนะสำหรับ promo Future เพราะว่ามันเป็นเด็กดาวรุ่งซะเยอะ หลาย ๆ ตัวมันก็น่ากระตูรวมถึงตัวหล่อมันก็ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ enjoy ไปเพราะว่าเดี๋ยว week หน้าก็มี promo ใหม่มาแล้ว แล้วก็ถัดไปที่กำลังจะมาในช่วงนี้ก็ทำทีมประคองประคอง ถ้าไม่รู้ว่าทำอะไรก็เก็บเงินเก็บโฟลเดอร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยไปจัดตัวที่ใช่จริง ๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรมาให้ทำอีกเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไป grinding กันดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุยกันทั้งซีรีส์ Havertz rtg ไม่ยอมพลาดแน่นอนนะ เพราะว่ามีอะไรให้ทำกันอีกเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปที่จะลงต่อจากนี้นะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปผมจะพยายามมา stream แล้วก็ลงคลิปให้ถี่ขึ้นนะสำหรับเดือนนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าต้องลองลุยอีกสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดถ้ามีอะไรให้ช่วยก็หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆหรือมาเจอใน stream ใน Discord ได้หมดเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆอย่างไงอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะ และเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ